สนับสนุนโดยนิติพลดูดีได้อีก ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจัน357เฉพาะ AIS
ปัจจุบันนะคะ คนพิการบ้านเราค่ะ มีจำนวนกว่า 2 ล้านคนนะคะ คิดเป็น 3%ของประชากรทั้งหมดค่ะ หลายคนนะคะก็ไม่รับโอกาสหรือสิทธิเท่าเทียมกับคนทั่วไปค่ะ
ใช่ค่ะ จึงมีการร่างกฎหมายของคนพิการขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการรองรับสิทธิ์ของคนพิการให้ได้มีโอกาสมากยิ่งขึ้น ซึ่งกฎหมายที่ว่านี้จะเป็นเช่นไรไปติดตามมาพร้อมกันเลยค่ะ
วันนี้ เรา
ก็ดีครับ เพราะเขาจะได้มีความมั่นใจในการที่จะไปประกอบอาชีพ
อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ต้องแก้ในกฎหมายก็ได้นะครับ
คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมกัน ระหว่างผู้พิการกับคนธรรมดาอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิของการดำเนินชีวิตหรือการเข้าทำงานนะคะ แต่ทางปฏิบัติค่ะ สิ่งเหล่านี้กลับทำได้ยาก สาเหตุจะเกิดจากอะไร และพวกเราจะมีวิธีการช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
คนทั่วไปบางส่วนยังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับความสามารถของคนพิการทำให้ไม่เปิดโอกาสให้กับคนพิการได้ทำงาน อุปสรรคอันที่สองก็คงจะเป็นเรื่อง สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องการเดินทางของเขาในที่ทำงาน หรือว่าเวลาที่เขาผลิตของออกอะไรออกมาได้แล้วเนี่ยก็ยังขาดตลาดที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของคนพิการ
ตอนนี้ก็เกิดว่าให้โอกาสเขาแล้วก็ให้สิทธิ์เขาแล้วมีเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยผมว่ามันดี
จากที่คนพิการเนี่ยต้องเรียกร้องต้องการว่าอยากให้อัตราส่วนในการรับคนพิการเข้าทำงานเนี่ยจากอัตราส่วน1:200 เป็น1:100 ทางมูลนิธิมีความคาดหวังมากน้อยเพียงใดครับ
ค่ะคือเรื่องนี้ก็ออกมาเป็นกฎหมายเป็นกฎกระทรวงแล้วนะคะแล้วก็บังคับใช้กับไม่เฉพาะเอกชนแต่บังคับหน่วยงานของรัฐด้วย ความคาดหวังก็คงจะเป็นอันแรกก็คือว่าโอกาสในการทำงานของคนพิการมีมากขึ้น อันที่สองก็คงจะเป็นเรื่องที่จะทำให้สังคมทั่วไปทั้งครอบครัวของคนพิการเอง แล้วก็คนทั่วไปเนี่ยตื่นตัวที่จะพัฒนาคนพิการให้เข้าสู่การศึกษาเข้าสู่การทำงานมากขึ้นเพราะโอกาสมีมากขึ้นแล้ว
อยากจะให้ฝากทางภาครัฐหรือเอกชนเนี่ย ในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับทางภาครัฐหรือเอกชนครับ
อยากจะขอแบบว่า รถโดยสารในการเดินทางอย่างเงี้ยครับแล้วก็พวกสถานที่ข้าราชการต่างๆครับก็ขอให้อำนวยความสะดวกให้คนพิการแต่ละประเภทและทุกท่านนะครับผม
อยากจะ เรียนทุกๆท่านนะคะว่าคนพิการเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นภาระของสังคมนะคะ ทุกคนอยากจะพึ่งตัวเอง อยากจะช่วยตัวเอง แล้วก็พยายามช่วยในรูปแบบที่เป็นการช่วยเพื่อให้เขาช่วยตัวเองได้ไม่ได้ช่วยแบบสงเคราะห์หรือเวทนานิยม
ว่าจริงแล้วเกิดเป็นคนเหมือนกันนะครับแล้วก็ดีไม่ดีนะครับสำหรับคนพิการบางคนพิการสายตาแต่ความสามารถในเรื่องของความจำการใช้นิ้วของเขาแบบเจ๋งกว่าเยอะมาก
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ จะเกิดมามีอาการครบ 32 ประการหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าค่ะ คือเราทุกคนมีศักดิ์ศรีและมีสิทธิในความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันนะคะ เพียงแค่เรารู้จักให้โอกาสและไม่แบ่งแยกพวกเขาให้ออกจากสังคม เพียงเท่านี้ค่ะ ผู้พิการก็จะสามารถอาศัยอยู่กับพวกเราได้อย่างปกติสุขแล้วล่ะค่ะ
ก็ขอให้กฎหมายที่ออกมาช่วยเหลือคนพิการนั้นนะคะ สมบูรณ์และรองรับโอกาสได้อย่างแท้จริงค่ะ เพราะกิฟเชื่อว่านะคะมีคนพิการอีกมากค่ะ พร้อมแสดงศักยภาพไม่แพ้คนธรรมดาทั่วไปแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
You can fool all the people some of the time and some of the people all the time, but you cannot fool all the people all the time.
คุณนะคะสามารถหลอกคนทุกคนได้ในบางเวลาค่ะ หรือว่าหลอกบางคนได้ตลอดเวลานะคะ แต่คุณไม่สามารถที่จะหลอกทุกคนได้ตลอดไปค่ะ
ขอขอบคุณกาแฟทรูเซนคอฟฟี่ ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน 357 นิตยสารทีวีพูสไปซี่และไลฟ์ค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆค่ะ ก็สามารถติดต่อมาหาเราได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 ค่ะ หรือว่าติดต่อที่เลขที่ 303 ซอยลาดพร้าว 101 แขวงเขตวังทองหลาง กรุงเทพ 10310 หรือว่าติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ